สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดนะครับ วันนี้มีปัญหาอีกแล้วครับ เกี่ยวกับท่อน้ำตันนะครับผม นี่ มาดูกันเลยนะครับ ดู โอ้โห น้ำนองเลยอ่ะ เปิด แบบว่าเปิดฝาท่อก็ไม่ได้ ก็เลยลองหลายวิธีนะครับ ลองทั้งแบบ ที่ปั๊มตัวงูอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นที่ปั๊มดูดก็ซื้อมาใช้ไม่ได้ครับ ก็เลย นี่เจอปัญหาพอดี ก็เลยได้ไปซื้ออันนึงมานะครับ อ่า เป็นตัวปืนลมนะครับ เป็นตัวปืน เอ้ย ปืนยิงนี่นะครับ อ่า ปืนยิงแบบนี้นะครับ เราก็ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม แล้วก็ยิงไปที่ท่อนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวต้องสวม น่าจะเป็นหัวนี่นะครับ หัวตัวไหนเนาะเขามีหัวมาให้ อันนี้น่าจะใหญ่ไป น่าจะเป็นหัวตัวนี้ นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ลองใส่ โอเค อ่ะ เนี่ยใส่ แล้วก็ต้องปั๊มลม ปั๊มลมแล้วก็เอาไปยิงกับท่อตรงนู้นนะ เดี๋ยวผม อ่า ตั้งกล้องก่อน อ่า โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ตัวยางครอบตัวนี้นะ เราก็ต้องมาอัดลมนะครับ เขาก็บอกว่าอัดประมาณสัก ห้าถึงแปดที อ้าวนี้ผมอัดประมาณให้พอถึงหก เอ้ยถึงอย่างรู้เจ็ดแปดเก้า เอ้าสิบตีว่าสักสิบทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แล้วผมก็จะยิงนี่นะครับ ตอนนี้เห็นไหมน้ำมันไม่ลงนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ตันอยู่ตรงนี้ครับ ซึมได้อยู่อาจจะมีพวกผงตะกอนนะครับ เนี่ย ไม่ลงเลย เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูแบบ ให้ฉ่ำๆเลย ว่ามันไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมเอาซูมดูใกล้ๆ นี่นะครับ ตรงท่อตรงนี้นะครับ ผมจะใช้นี้ยิงเข้าไป อ่า นี่ครับดูน้ำครับ ก็คือเราต้องเอานี้ใส่ท่อนะครับ แล้วก็กดให้แน่นๆ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ้าวเริ่มลงแล้วครับนี่ ดูครับ อ๋อ ลงเลยครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ผมลองมาหลายวิธีแล้ว วันนี้ก็เลยแบบ พอดีเออ ได้ทำคลิปเลยเนาะ ก็ถือว่าเออรอ แบบว่ารอมันตันแล้วก็ ใช้ปืนนี้เลย ยิงไป หลายวิธีปกติ มันก็ไหลได้อยู่ครับ แต่มันจะไหลช้ามากช้าแบบว่าอาบน้ำคือท่วมขังพื้นเลย แต่พอมาโอเคมาได้ เห็นแล้วว่าเฮ้ย ใช้ปืนอันนี้ น่าจะลองอีกวิธีหนึ่งดู เป็นก็เอามาใช้ดูว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไง เออ ก็มาลองสดๆเลยก็ถือว่าโอเคครับ เยี่ยมเลยใช้ได้ ก็ ตอนแรกผมก็ใช้ที่ทั้งดูดทั้งตัวปั๊ม แล้วก็ใช้ตัวเป็นสลิงงูก็ไม่ได้ ไม่ได้ผลก็มา เอาลองดูนี้ซะหน่อยดิ จะเป็นยังไงมันจะใช้ได้เปล่า ผลที่ได้ก็โอเคครับเยี่ยม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ครับเนี่ยครับ มันจะมี เป็นปืนยิง มีหัวให้อย่างเงี้ยครับ หัวเห็นเขาลงรูปอ่ะ ใช้กับพวกอ่างล้างหน้าก็ได้ ใช้กับโถสุขภัณฑ์ก็ได้เนี่ยครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ย โอเค ครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะ มาลงให้ดูอีกที ถ้ามีอะไรมีประโยชน์นะครับ หรือว่าใครต้องการอยากให้รีวิวอะไรก็ พิมพ์เข้ามาในตรงข้อความแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม